ของบริจาคมาแล้วพี่น้อง
บ่แม่นของบริจาคของสิไปทำบุญ
คุณพ่อบ้าน ของไปทำบุญมาแล้วพี่น้อง คุณพ่อบ้านเรา เอาทำบุญกับบริจาคก็สิบ่คือกันน่ะบ่จ้า
บริจาคก็บ่ได้บริจาคไปทำบุญ
โอ้ยเนาะ อืม ใช้คำผิดค่ะ ใช้คำ อุ๊ย ขอ ขอเก็บไอ้ที่รองไว้ด้วยนะคะ อย่า อย่าทำหมุนนะคะ เออ คุณพ่อบ้านกำลังเปิดกล่องค่ะพี่น้อง ตั้งใจว่าเข้าพรรษานี้ผัวกับเมียอยากเฮ็ดแนวที่มันแบบสว่างไสวใช่ไหมคะ
ครับ
รุ่งเรืองรุ่งเรืองใช่ไหมคะ
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
อ่า คุณพ่อบ้านเลาก็เลยว่าเช้าแลงเช้าแลงก็เห็นแต่วัดมืดมืดเพิ่นคือสิเกรงใจชาวบ้านค่าน้ำค่าไฟว่าซั้น รึจั่งใดว่าซั้นเลาว่า เราก็มาซื้อแนวสว่างสว่างรุ่งเรืองไปฝาก ไปเฮ็ดบุญแหน่เปหยัง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้ใช้ต่อน้อของนี่เนาะ คือเฮ็ดจั่งซั้น <laughs> ข้อยซะมาอยากเป็นผู้เปิดเนาะ <laughs> ก็เด้อคักอีหลีเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อบ้านของข้อย อะ ฉีกอะ อื้อหือ ดูมือ เออ อันเบาๆได้บ่คะทะนุถนอมประมาณนี้น่ะค่ะ
บ่ได้ มันต้องซาดิส
เออ ค่ะ เบิ่งดูค่ะ เอาเปิดกล่องค่ะ เบิ่งดูของบริจาคค่ะ เพิ่นบ่ให้เอิ้นบริจาคของทำบุญว่าซั้น ข้อยก็ว่าสิบ่ สิบ่คือกันน่ะว่า เอาไปทาน
บ่คือกัน
เอาไปทานก็บ่ทานบริจาคนี่หว่า
บ่บ่ได้บริจาค
เออเอาไปเฮ็ดบุญ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดบุญกับวัดกับวาบ้านเจ้าของพี่น้อง
บริจาคต้องทั่วไป
เรือนเพิ่น
ทำบุญต้องไปวัด
เรือนเพิ่นน่ะอยู่กับวัดค่ะ เรือนเพิ่นติดวัด เพิ่นเลยเห็นหลวงพ่ออยู่มืดมืดดำดำว่าซั้น
เอาเบิ่งเด้อบัดนี้ ลุยดู
หน้าฝนเพิ่นย้านว่าอันตรายว่านะ เพิ่นก็เลยสิใส่ไฟให้วัด แต่ว่ามีงบน้อยค่ะ ทุนน้อยก็เลยซื้อตามเจ้าของมีนี่ล่ะจ้ะ สองกล่องแม่นบ่เฒ่า โอ้ หน้าบานใหญ่ส่ำใดน้อ ใส่เบิ่งดู เอ้า ใหญ่บ่
ใหญ่
ใหญ่อยู่ตั่วนี่ โอ้
ใหญ่เลยล่ะ
โอ้
โตใหญ่เลยล่ะ
ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เรากำลังสิทดสอบทดลองเบิ่งว่ามันสิใช้ได้บ่ บัดนี้สิขออาสาผู้เป็นช่างเฮ็ดบุญร่วมเด้อบาดนี้ ช่างผู้ใดสิยกมือไปติดตั้งให้น้อ เพราะว่าทางนี้บ่แม่น
อืม
บ่ได้มีความสามารถเรื่องติดตั้งค่ะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดได้อยู่ดอก แต่ว่าอยากได้ อยากได้คนร่วม ร่วมและ ร่วมแรงแม่นบ่
อืมร่วมแรงร่วมใจตัวการทำบุญบ่ได้ทำผู้เดียว
เป็นช่างแม่นบ่ อ่า เป็นช่างเลาว่าเฮ็ดบุญบ่ได้เฮ็ดผู้เดียว
ขอลงทุนผู้เดียวก็ได้
แต่ว่าอันซื้อนี่สิซื้อมาเฮ็ดกับครอบครัว แต่ว่าบัดนี้ขอแรงเด้อ
อืม
ขอ ขอ ขอบริจาคทางแรงติดตั้ง
อืม ขอจิตใจศรัทธาจากคนนั่น
ติด อ่าขอแรงจิตใจศรัทธา
อ่าที่เป็นสร้างล่ะมาซอยติดตั้งเนี่ยโอ้
ติดตั้งโอ
ตัวใหญ่ครับโซลา
้หน้าใหญ่ค่ะ โซลา
โซโลไลโซโซ
อิหยังเอ้าเว้าให้มันถูก
อิหยังวะ
เอ้า
อิหยังวะ light นี่ล่ะนี่ light light ไฟไฟไฟ
โซล่า
solar light เออ
เอ อโซลาร์เซลล์ไง เขาเขียนแค่ solar light อืม
เออนี่ล่ะ
นี่เพิ่นเป็นที่พอใจบ่ค่ะ
ใหญ่ๆพอใจพอใจ
ใหญ่ถูกใจบ่
ใหญ่ถึกใจครับ
เป็นตาวัดเจ้าสว่างไสวบ่
เอ อย่านแต่หลวงพ่อกับอันหม่อมต่างๆแสบตาเท่านั้น
ย้านหลวงพ่อแสบตา
เออเฮาก็บ่ต้องติดไปทางเพิ่นเฮาก็ติดออกถนน
ข่าวสาร ข่าวสารนี่สิถึงหลวงพ่อบ่น้อ
อืม
ว่าเรือนข้างวัดว่าย้านหลวงพ่อแสบตา
อ่า
มันอันใหญ่ว่าซั้น แต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะ
โอเค
เป็นที่ถูกใจของที่สิเอาไป
ถูกใจถูกใจ
ถวายทานใส่เข้าพรรษาพะนะ
ครับ
ถ้าซุปีเขาเจ้าถวายเทียนเนาะ เทียนเราก็ถวายนำหมู่อยู่ดอกหวา ปีนี้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นขอบริจาคคนละร้อยบาท เพื่อสิเฮ็ดเทียนต้นใหญ่
อืม
คู่หนึ่งว่าซั้น แห่อ้อมบ้านว่าซั้น
อืมเฮาก็เลยเอาจั่งซี้ไป
บัดนี้เพิ่นก็เลยขอแรงศรัทธาจากชาวบ้านชาวเมือง
เพราะว่าบ้านบ้านอยู่ข้างวัด
อืมแต่ว่า
มีความรู้สึกว่ามันบ่มีแสงสว่าง
แต่ว่าเจ้าของนี่เรือนข้างวัด ก็เลยคิดว่าเอ้า เอาไปติดให้เพิ่น พอให้มันได้มีแสงฟืนแสงไฟ คนผ่านไปผ่านมาก่อนสิไปนาไปไร่แต่เช้าเช้าเนาะ มันสิได้เกิดความสว่างไสวแถวนั้นค่ะพี่น้อง แล้วก็ขอให้เจ้าของสว่างไสว ชีวิตต่อไปนี้ก็มีแต่ความสว่างไสวคือแสงไฟนี่ล่ะหวา บัดนี้ประกาศหาช่างผู้มีจิตศรัทธาเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดบุญนำกันเด้อ ไปติดตั้งให้แหน่มื้อเข้าพรรษาบ่เฒ่า
แม่น
จ้ะ ขอช่างติดตั้งมื้อเข้าพรรษาช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงช่วง ช่วงฉันเพลแล้วเด้อ
ว่าซั้นมื้อช่วงฉันเพลแล้วว่าซั้น
เพราะว่า เพราะว่าละอันก่อนช่วงฉันจังหันนี่รู้สึกว่าจะบ่ว่างทางการปฏิบัติอยู่
จ้ะ ทางการปฏิบัติเนาะ วัดวาอารามเพิ่นก็สิมีพิธีของเพิ่น
ว่า พอ อ่าพิธีการหลายอยู่มันก็
อันนั้นอันนี้หลายอย่าง เอ้อ หลังจาก หลังจากที่ว่าก่อนฉันข้าวนี่แหละ
บ่ได้
มันสิมีเวลาเท่านั้นล่ะที่ว่า
ฉัน
ถวายจุดนี้อ่า
เพลก่อนฉันเพลฉันเพล
ก่อนฉันเพล
สิได้ถวายก่อนฉันเพลแล้วก็สิติดตั้งหลังจากถวายแล้ว
อ่า อืม เพราะว่าช่วงแลงมาก็สิเป็นแห่
นั่น ส่วนแน่นมาสิเป็นแห่เทียนเข้าพรรษา
อืม จ้ะเป็นเวียนเทียนเป็นเวียนเทียนเนาะ
ของญาติโยม
ของ
เป็นเวียนเทียน
ของญาติโยมเนาะ ของไทเฮาก็เริ่มแต่สิบแปดนาฬิกามั้งเนาะ ของ ของพ่อขาวแม่ขาวเนาะ
เนี่ย
เออ เราตั้งใจแล้วว่ามื้อปีนี้เราสิไปเข้าพรรษาคือซุปีล่ะค่ะ ไปทั้งคู่นี่ล่ะ ไปทั้งสองเฒ่า แล้วก็ขอรับอาสา อั่น ผู้เอาอาหารให้หมาเด้อจ้าเด้อ มื้อเข้าพรรษา <laughs> เพราะว่าผู้เอาอาหารให้หมาซุปีก็ซุเทื่อก็คือสิไปนำกันล่ะ ซอมเบิ่งล่ะ
อืม
บัดนี้สิบ่มีผู้เอาให้ก็คือสิแม่นไว้วาน ผู้ใดมี มีพลังนั่นล่ะเนาะ เอาไปให้แหน่เด้อ เออ เฮ็ดบุญนำกันค่ะ ขออาสาเด้อจ้าเด้อ ทีมงานสร้างจวดจวดแห่งบ้านยางหลวง
บ่อาสาเอาเงินนำผู้ใดแต่ว่าอาสา
อ่า ขออาสากำลังค่ะกำลัง
จัง กำลังกำลัง
กำลังความสามารถค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องเป็นคนมีความสามารถเรื่องพวกนี้เพิ่นก็เฮ็ดได้
กำลัง อืม
แต่ว่าเราสองผัวเมียเราบ่เฮ็ดบ่เป็น ขออาสาสมัครเด้อจ้าเด้อ
อืมขออาสาสมัคร
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็งามละก็ถูกใจคักถูกใจคักบ่ค่ะ
ครับครับถูกใจ
กับราคานี่ค่ะ
กับราคาที่ก็น่าฟังอยู่พอฟังอยู่แพงอยู่แต่ว่าก็ คันแพงแล้วมันถูกใจก็ บ่เป็นหยัง
จ้ะ
ถ้าแพงแล้วถ้าบ่ถูกใจมันก็
สองตัว
มันก็ได้จมกันนั่นแหละ <laughs>
สองตัวค่ะพี่น้องสองตัวแพ็คคู่
สองตัวเด้อครับแพ็คคู่
เฮ็ดหยังกับแพ็คคู่ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
แพ็คคู่แพ็คคู่